เอาครับนักมวยเอกๆดังๆก็เยอะนะครับเมืองอุบลครับคุณเบกกี้ดูครับอาศัยใหญ่สายยื่นไปแทงไปเรื่อยนะครับ
อ้าว มา ดูครับแสงเทียนจิ๋วโอ้ยฟันศอกครับ
เอา
มามาหนึ่งโดสยาฉีดมาหนึ่งโดสหนึ่งแสนเอามีฟันศอกแล้วครับโอ้โห
อ่า อ่า
ตั้งเข้าไปฟันศอกอีกทีโอ้ยแตกไม่แตก
อ่า อ่า แม
เอา
่
แตกไม่แตกแตกไม่แตก แหมฟันไปสามทีครับ ฟันแบบสุดเหวี่ยงเลยนะครับ แต่ว่าพอจังหวะเข้าวงในครับ
อ่าแตกได้แล้วคุณพิเชษพี่หมอมาแล้ว
แตกไหม
พี่หมอคณิตมาแล้วแสดงว่าเย็บเสร็จแล้ว
อ่ะฟันไปสามทีแล้วยังไม่แตก รอจังหวะอยู่เอาฟัน เงื้อเงื้อ ไม่ฟันครับฟันนี่แหม
โอ้ย อ่า ศอกก็มีหลายอย่างครับตีตัดงัดทุ้งกับพุ้งกลับเอาตีถางป่าว่ามาว่ามาแกควบแล้ว เพชรเมืองเดชควบแล้วของฝากจากเมืองอุบลเอา เอาหมูยอหรืออะไรคุณพิเชษมาชอบใช่ไหมหมูยอนี่ชอบใช่ไหม
อุบลอุบล อ่าก๋วยจั๊บอุบลนี่อ่า
อ่าแทงแทงแทงหัวจับอุบลแล้วมา หนีออกไหมโอ้โหตีหน้าตีหน้าตีหน้าอกตีหัวใจแล้วคุณพิกกี้
อ่า
มายังไม่ยังไม่ตัดขั้วนะครับ
ไม่มีเกียร์ถอยหลังครับยืนซ้ายยาวๆต้องระวังศอกงัดของแสงเทียนจิ๋วนะครับ คอยงัดคอยสะบัด กากบาทครับผมไม่สนครับผมขอตีเข่าอย่างเดียว เดินเข้าไปชนเข่าแล้ว โอ้โหไม่รู้กี่ตลบแล้วครับคุณเบกกี้ถ้าแบบนี้นะครับสถานการณ์
มาต่อยกันมันมากๆเลยทีเดียวครับเอาเจียนอยู่เจียนไปนะครับ ติดตามชมนะครับนี่คือคู่เอกมวยไทยพันธมิตรแสงเทียนจิ๋วกับเพชรเมืองเดชขยมขยมขยมเข้าไปครับมาเพชรเมืองเดชกากบาทขวางหน้าขยม
แกไปหัวอ่อนมาหน่อยครับแสงเทียนจิ๋ว อ่ะ รีดพลังมาหน่อยครับ โตแทงซ้ายอ้าวถึงตัวแล้วครับเพชรเมืองเดชแกก็ฟัดในครับไม่สนครับ เก่าใช่ไหม นี่ แม่เริ่มจะไขลานครับแสงเทียนจิ๋ว เอาศอกต้องมาแล้วครับการคอ การคอ ศอก เอาเฮ้ยแตกไหม
อ้าว
ไม่แตกโอ้โหนี่ไปอะไรเนี่ย
อ้าวแตกไม่แตกแตกไม่แตกเดี๋ยวเดี๋ยวรู้คุณพิเชษ
หนังเหนียวจริงๆครับโอ้โห
ยังอ่า ยังมีอีกหลายนาทีครับหนึ่งนาทีเต็มๆสำหรับยกที่สี่
โอ้ย
เอาละครับเฉียวไปเฉียวมาเฉียวมาเฉียวไป อ่ารู้หลบเป็นปลีกรู้หลีกเอาตัวรอดให้ได้ครับทางด้านของแสงเทียนจิ๋วแล้วมีศอกสับศอกพุ่งเข้าไป โอ้โหน่าจะเป็นหวานใจแสงเทียนจิ๋วนะครับ
โอ้โหถ้าได้นี่เป็นแหม่ต้องบันทึกไว้เลยครับหนึ่งล้านครับเอา
อ่า โอ้โห
อะเตะ ฟันอืม เฮิร์ตเข้ามาอ่ะ แหม่ อาจจะได้เป็นค่าสินสอดก็ได้นะครับแต่
เออต้องมาทุกอย่างแล้วตอนนี้มาทุกอย่างแล้ว
อ่ะเออ
สู้เพื่อคนรัก
เออ
สู้สู้เพื่อครอบครัวเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา แม่แกก็ถึงตัวพัวนัวพัวพันดีแล้วเกินครับ เพชรเมืองเดชยื่นแขนยาวๆกระซวกเอากระซวกเอาคุณเมื่อกี้
แม่เข่านะครับไม่ใช่ข้าวนะครับแม่เข่านี่กินแล้วอิ่มนะแม่ทะลุนะครับโอ้โหเอา ดูครับตีเข่าไว้อีกทีหนึ่งเพชรเมืองเดชตีเข่าไว้ครับเอามัด หนึ่งล้านแม่วันมิเลียนนี่แม่ ใครก็อยากได้นะครับในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่าด้วยโอ้โห
โอ้โอ้ย ไปทางด้านมุมน้ำเงินนะครับเป็นผลงานของเพชรเมืองเดชจากติ๊กอุบลครับ จากจังหวัดอุบลราชธานีได้รับการชูมือ